ต่อไปคุณอดิลัน อาลีซอครับ
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพผมอดิลัน อาลีอิสเฮาะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พรรคพลังประชารัฐจังหวัดยะลาครับ นี้ขอหารือท่านประธานหนึ่งเรื่องนะครับ ท่านโทษครับ เป็นกรณีของการจ่ายเงินเยียวยาแก่ครูและบุคลากรทางการศึกษาที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบในจังหวัดชายแดนภาคใต้และ4อำเภอ จังหวัดสงขลานะครับ ตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 24 เมษายน 2555 เห็นชอบในอนุมัติในหลักเกณฑ์และวิธีการให้ความช่วยเหลือเยียวยาฟื้นฟูครูและบุคลากรทางการศึกษาที่ได้รับผลกระทบ จากเหตุการณ์ความไม่สงบในจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่เสียชีวิตและพิการและทุพพลภาพนะครับผม และก็ในส่วนราชการได้มีการ มาตามมติคณะรัฐมนตรีดังกล่าวนั้นก็มีการประชุมของคณะกรรมการยุทธศาสตร์ด้านการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้เห็นชอบให้ช่วยเหลือครูและบุคลากรทางการศึกษาที่ได้รับผลกระทบ นะครับทั้งเสียชีวิตและบาดเจ็บทุพพลภาพโดยชอบให้กระทรวงศึกษาธิการเป็นผู้รับผิดชอบในการจัดตั้งงบประมาณนะครับ ผมเองได้รับการร้องเรียนจากผู้แทนของ ผู้สูญเสียไม่ว่าจะเป็นที่เสียชีวิตและที่การทุพพลภาพนะครับ จะเป็นท่านนางสวลักษณ์ชัยสุวรรณและนายอิบราฮิมบาสอซิดิกนะครับทั้งสองท่านพยายามผลักดันให้มีการจัดสรรงบประมาณส่วนนี้แต่ตลอดระยะเวลายังไม่ได้รับการเยียวยาไม่ได้รับการช่วยเหลือนะครับจากกรณีที่มีผู้เสียชีวิตที่เป็นครูทั้งหมด148รายและบุคลากรที่สูญเสียที่เสียที่ทุพพลภาพและพิการอีกจำนวนมากนะครับมีผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์นี้ทั้งหมด600กว่ารายนะครับปีนี้งบประมาณที่จะจัดตั้งขึ้นก็ฝากกระทรวงศึกษาธิการนะครับอย่าลืมคนที่สูญเสียนะครับจัดสรรงบประมาณให้เพราะที่ผ่านมาอ้างว่าไม่ได้รับจัดสรรงบประมาณส่วนนี้ให้นะครับก็ฝากทางกระทรวงศึกษาธิการด้วยขอบพระคุณครับท่านประธานครับ
ครับต่อไปคุณประสิทธิ์